อากาศร้อน วูบหมดสติ เกิดอาการ Heatstroke จะมีวิธีการช่วยเหลืออย่างไร รู้แล้วรอดครับ
อุณหภูมิของร่างกายเขาลดลงเร็วที่สุดนะครับ อย่างเช่นเสื้อผ้าก็ต้องคลายออก เช็ดตัวหรือว่าให้น้ำผ่านบริเวณที่มีเส้นเลือดใหญ่ผ่าน เช่นบริเวณรักแร้ บริเวณซอกคอ บริเวณขาหนีบ หรือง่ายๆเร็วที่สุดน้ำราดลงไปบริเวณเหล่านั้นเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกลไกที่ทำให้ระบายความร้อนออกจากร่างกายได้เร็วที่สุด คำแนะนำที่หนึ่งก็คือว่าต้องประเมินก่อนว่าเราเป็นคนกลุ่มที่เสี่ยงหรือเปล่านะครับ อันที่สองถ้าหากว่าต้องไปปฏิบัติหน้าที่หรือว่าทำอะไรอยู่กลางแดดเป็นระยะเวลานานๆเราจะทำตัวอย่างไร อันที่หนึ่งก็คือถ้าจำเป็นต้องอยู่กลางแดดนานๆให้ดื่มน้ำให้มากขึ้น คนปกติเราจะแนะนำว่าดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว แต่ถ้าจะต้องไปอย่างพื้นที่กลางแดดอย่างนี้ดื่มให้มากกว่าครับ เราต้องพูดคำว่าเป็นขวดเป็นลิตร สอง หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีเข้ม เราจะรู้อยู่แล้วว่าเสื้อผ้าอย่างเช่นสีดำ สีกรมท่า จะมีคุณสมบัติในการสามารถดูดเอาความร้อนมากกว่าสีอื่นๆ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกเสื้อผ้าสีอ่อน หรือเสื้อผ้าที่มีการระบายอากาศได้ง่าย